สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหาคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ในการแก้ไขปัญหาไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ของเราไม่สว่างนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็นำไปใส่เสริมได้ครับแล้วก็เป็นรถยนต์นะครับก็นำไปใส่เสริมเป็นตาไฟสปอตไลท์หรือว่าไฟส่องสว่างช่วยตาไฟหน้าของเราได้ครับอันนี้นะครับก็จะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่ เป็นหลอด แอล อี ดี ครับไม่กินไฟนะครับเพื่อนๆสามารถใช้งานต่อได้ง่ายๆเลยครับมีขั้วบวกขั้วลบเท่านั้นเองการติดตั้งก็ง่ายนะครับเพื่อนๆ ก็ไปหาจ้ำสายนะครับ สิบสอง โวลต์ขั้วบวกขั้วลบนะครับผมก็จะมาทดลอง ต่อสายให้ดูนะครับกับแบตเตอรี่ ส่วนการนำไปใช้งานนะครับนำไปดัดแปลงเนี่ย เพื่อนๆก็หาจุดต่อเอาได้เลยครับ ในกล่องที่เขาให้มานะครับกล่องก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เหมือนกับว่าทำมา ให้สำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ประหยัดพลังงาน เนี่ยประหยัดพลังงานลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสว่างขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนี่กล่องเขาจะมีแบบแบบนี้นะครับบรรจุภัณฑ์ แล้วก็จะแถมน็อตกับ ขายึดมาให้เราแบบนี้ครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ชุดนี้ราคาเท่าไหร่ สี่สิบ บาทเองครับ
Oh my god! Wow!
นะครับ สี่สิบ บาทเอง เดี๋ยวผมมาลองนะครับ ให้ดู บอกเลยว่าคุณภาพนี่ ดีมากๆเลยครับประหยัดด้วย โอเคอันนี้เราต่อสายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวป้องกัน ป้องกันมันจิ้มกันก่อน เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะทำการต่อ สายให้ดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสว่างมากนะครับสว่างมากๆเลย นะครับในราคาแค่สี่สิบบาทได้ แสงสว่างขนาดนี้นี่ถือว่าคุ้มมากๆครับเดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะมันจะแสบตา ในราคาแค่ สี่สิบ บาทนะครับ ดีกว่าเราไปซื้อสปอตไลท์หรืออะไรที่เรามา แต่งเติมเสริมกับรถเราเนี่ย ประหยัดมากๆเลยครับ แต่นะครับ ผมจะบอกจุดอ่อนนิดนึงครับ ที่เขาทำมานะครับ เวลาเราเปิดไปแล้วเนี่ย ความร้อนไม่มีนะครับ แต่มีจุดอ่อน อย่างเดียวครับ สายไฟ นะครับ ช่องออกสายไฟนะครับ เราต้องอุดกันน้ำเข้านะครับ มันยังขยับได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสายไฟเราแกว่งแกว่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สายอาจจะหลุดที่ขั้วเชื่อมด้านในได้ เราต้องยึดสายให้อยู่นิ่งๆครับ เนี่ยเราจะใช้ กาวยางซิลิโคนหรืออะไรก็ได้นะครับเนี่ย อุดตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆ เมื่ออุดตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะไม่มีรูให้น้ำเข้าได้นะครับ ก็จะปิดจุดอ่อนของเขา นี่แหละครับเพื่อนๆ สิ่งที่นำมาเสนอในคลิปนี้ครับ ถือว่าถูกและคุ้มค่ามากๆ เพื่อนๆก็ลองเอาไปดัดแปลง ใช้งานกันดูครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ส่วนลิงก์สั่งซื้อนะครับ ผมใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วครับ ขอบคุณครับ